จนได้ชมพู่อารยาเจอชาวเน็ตดราม่าชื่อลูกสาว ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วจ้าสำหรับชมพู่อารยา ซึ่งปัจจุบันกำลังตั้งครรภ์ลูกสาวอยู่ แต่ความลับสุดๆคือเรื่องชื่อลูกที่ตอนนี้ขอให้เป็นความลับ แม่ชมก็คอยห้ามไม่ให้สองแฝดหลุดปากพูดออกมาตลอด แต่ล่าสุดแม่ชมดันเจอดราม่าจนได้ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่ง แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่า เอาจริงก็งงนะ ว่าเดี๋ยวก็รู้อยู่ดีทำไมต้องปิดขนาดนี้ ในขณะที่ชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อทั้งบอกว่า ส่วนตัวคิดว่าก็คงอยากจะเซอร์ไพรส์ทางบ้านและแฟนคลับนะคะ เป็นนี่ถ้ามีลูกก็ไม่บอกชื่อใครค่ะ รอดูวันคลอด ซึ่งชมพู่เองก็พูดแบบนี้มันเป็นเรื่องของเขาค่ะ ไม่ต้องไปอยากรู้เรื่องที่เขายังไม่ถึงเวลาบอกค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทายกันเล่นๆไปก่อนนะจ๊ะ อีกไม่นานก็จะได้รู้ชื่อลูกสาวของแม่ชมกันแล้ว และได้ชมความน่ารักของน้องกันแล้วจ้า